สวัสดีชาว Socialcam ตอนนี้ฝนกำลังตก อากาศดีมาก ขณะนี้เวลา กี่โมงวะ 3 ทุ่ม 38 นาที ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ที่บ้านโนนสำราญซิตี้
อยู่กับผู้ใด อยู่กับผัวเด้
ก็หน้าก็สดมาก ก็กำลังจะนอนแล้ว ดูหนังโดมทองอยู่ นี่
อยู่กับผู้ใด
ก็หน้าสดนะ ก็ปกๆนิดนึง
อยู่กับผู้ใด
ผมก็แบบเพิงๆหน่อย หน้าเนี้ย สวยบ้าง
อยู่กับ
สวยไหม ก็สวยอยู่นะ ไม่มีอะไรหรอกแค่ระบาย อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะเก็บไว้ในใจ
มันคือจังได๋
หน้าสดอะ โอไหม work ไง ตาก็สองชั้นนะ มีสิวตรงนี้ด้วย มีไฝ เห็นไหม ในหน้าไม่มีอะไรหรอก มีแค่นี้แหละ คิดว่าสวยก็สวย คิดว่าไม่สวยก็ไม่สวย จะบอกว่าอย่าลืมเฟซบุ๊กหนูแต่สมาย กดไลค์เยอะๆนะจ๊ะ อย่าลืมหนูแต่สมาย คลิปนี้ก็ รักฝันดีทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย